สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PM 9 Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันเภสัชกรหญิงสุชาดามณีรุตค่ะ เภสัชกรประจำสบยชนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับยา Naloxone กันค่ะ Naloxone คืออะไรนะคะ คือยาที่ใช้ในทางการแพทย์เป็นยาในรูปแบบยาฉีดนะคะ เป็นยาต้านพิษสารกลุ่มโอปิออยด์ค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับยาโอปิออยด์เกินขนาดนะคะ สารกลุ่มโอปิออยด์เนี่ยก็ได้แก่เฮโรอีน มอร์ฟีน รวมถึงยาเมทาโดนด้วยค่ะ ซึ่งยา Naloxone นะคะจะออกฤทธิ์ภายใน 1-2 นาที หากมีการฉีดเข้าหลอดเลือดดำนะคะ และออกฤทธิ์ภายใน 5 นาที หากฉีดเข้าทางกล้ามเนื้อค่ะ อาการแสดงที่บ่งบอกว่าได้รับสารกลุ่มโอปิออยด์เกินขนาดนะคะ จะมีอาการดังนี้ค่ะ ม่านตาหดเล็กลงเท่ารูเข็ม ง่วงซึม หลับลึก หมดสติ หายใจตื้น หายใจช้า หรือหยุดหายใจ มีอาการแสดงของการขาดออกซิเจน เช่น ตัวเย็น ผิวหนังเปลี่ยนสีเป็นสีซีด ความดันโลหิตลดลง หน้ามืด หรือเวียนศีรษะ มีเสียงหายใจเฮือก ร่างกายอ่อนปวกเปียก หรือไม่มีแรง
ค่ะ เราก็ได้รู้จักกับยา Naloxone กันไปแล้วนะคะ ก็มารู้ถึงวิธีการจัดการเมื่อได้รับยาเมทาโดนเกินขนาด 1. โทร 1669 ทันที และพยายามให้ผู้ป่วยรู้สึกตัวและหายใจ โดยการกระตุ้นผู้ป่วยด้วยการถูบริเวณกระดูกสันอก และจัดให้ผู้ป่วยนอนตะแคง เพื่อป้องกันการสำลัก 2. เมื่อผู้ป่วยไม่ตอบสนอง ช่วยผู้ป่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR 3. ใช้ยาต้านพิษเมทาโดน โดยใช้ยา Naloxone ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินมาก่อน โดยฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ 0.4 มิลลิกรัม หรือ 1 ml และฉีดครั้งที่ 2 โดยห่างจากครั้งแรก 2-3 นาที หากพบว่าอาการของผู้ป่วยยังไม่ดีขึ้น หรือดีขึ้นเพียงเล็กน้อย 4. ทำซ้ำขั้นตอนที่ 2-3 หากพบผู้ป่วยยังไม่ตอบสนอง และอยู่กับผู้ป่วยจนกว่าจะส่งสถานพยาบาลได้ ค่ะ เราก็ได้รู้จักกับยา Naloxone กันไปแล้วนะคะ ก็มารู้จักวิธีการเตรียมและการบริหารยากันบ้างนะคะ ข้อ 1 นะคะ หมุนหลอดยาเป็นวงกลมเบาๆ ให้ยาไหลออกจากคอขวด แล้วนำสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่คอขวดแอมพูลยา 2. ใช้ผ้าก๊อซพันรอบคอขวด ส่วนปลายของแอมพูลยา แล้วหักวางไว้ 3. แกะหัวเข็มต่อกับเข็มฉีดยา ดูดยาในแอมพูลยาทั้งหมด แล้วไล่ฟองอากาศ และปรับปริมาณให้ได้ 1 ml 4. ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่ฉีด ได้แก่ กล้ามเนื้อกลางต้นแขน หรือต้นขาด้านข้าง 5. จับผิวหนังให้ตึง ฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ โดยแทงเข็มฉีดยาลงไปบริเวณที่ฉีด ทำมุม 45-90 องศา ดันก้านเข็มฉีดยาจนสุด รอสักพักแล้วดึงออก 6. ทิ้งเข็มและหลอดยาในบริเวณที่ปลอดภัย เราก็ได้รู้ถึงวิธีการบริหารจัดการเมื่อได้รับยาเมทาโดนเกินขนาดกันไปแล้วนะคะ ท่านสามารถติดตามสาระดีๆของสบยช.ได้ที่ช่องทาง YouTube Facebook เว็บไซต์สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ